สวัสดีค่ะ ฟ้าพาดูบ้านวันนี้จะพาทุกท่านมาชมบ้านเดี่ยวที่ตั้งอยู่ในโครงการที่มีชายหาดส่วนตัวในบางแสนกันค่ะ ใครที่ติดตามช่องบ้านดีๆมานานหรือว่าอยู่ในโซนบางแสน ก็จะพอทราบกันดีนะคะ ว่าในบางแสนก็จะมีแค่โครงการนี้โครงการเดียวเลยค่ะ ที่มีชายหาดส่วนตัวทอดยาวมากที่สุดเกือบ 1 กิโลเมตร แถมมีสะพานทอดยาวไว้เดินไปชมวิวกลางทะเลอีกด้วย สวยมากๆเลยค่ะ ซึ่งตัวบ้านที่ขายก็คือหลังนี้เลยนะคะ เป็นบ้านเดี่ยว 2 ชั้น เนื้อที่ 68 ตารางวา มีทั้งหมด 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ ขายพร้อมเฟอร์นิเจอร์ภายในบ้านทั้งหมดเลยค่ะ ในราคาเพียงแค่ 8,800,000 บาทเท่านั้นเอง ถือว่าถูกมากๆนะคะ เพราะว่าในโครงการนี้ถ้าหลุดหลังนี้ไปแล้ว ก็ขายกันราคา 10 ล้าน 15 ล้านกันหมดเลยค่ะ ซึ่งตัวบ้านก็จะมีสวนอยู่ล้อมรอบบริเวณตัวบ้านเลยค่ะ สามารถต่อเติมเพิ่มหรือว่าปลูกต้นไม้ทำสวนเพิ่มได้เลย ที่ด้านหลังก็จะมีห้องแม่บ้านแล้วก็ห้องน้ำแม่บ้านแยกออกมาจากตัวบ้านอีกด้วยนะคะ เมื่อเข้ามาในบ้านเนี่ยโซนหน้าบ้านเลยก็จะเป็น living area ก่อนเลยค่ะ สามารถมองเห็นวิวสวนข้างบ้านได้ด้วย ในชั้นหนึ่งเนี่ยก็จะมีกระจกที่อยู่ล้อมรอบบ้านค่อนข้างเยอะนะคะทำให้ลมเนี่ยสามารถเข้าออกได้ตลอดทั้งวันแล้วก็อยู่แล้วดูโปร่งสบายไม่อึดอัดเลยค่ะ ซึ่งจากโซน living area เนี่ยก็สามารถเดินเชื่อมไปยังโซนบาร์ที่เอาไว้เตรียมอาหารมื้อเช้าหรือว่าอาหารมื้อเล็กๆเบาๆได้นะคะ ก่อนที่จะเชื่อมไปยังโซนรับประทานอาหารค่ะ ซึ่งโซนนี้ก็จะมีกระจกล้อมรอบอีกเช่นกันค่ะ สามารถมองเห็นวิวสวนข้างนอกบ้านได้เลย ในส่วนของชั้น 2 ก็จะมี 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำด้วยกันค่ะ ซึ่ง Master Bedroom ก็ใหญ่มากๆเลยนะคะ ดูโปร่งสบายสุดๆ แล้วก็มีระเบียงเอาไว้สำหรับออกไปรับลมด้วยค่ะ ซึ่งตัวบ้านเนี่ยจะหันหน้าไปยังทิศเหนือนะคะทำให้เย็นสบายตลอดทั้งวัน อยู่ในบ้านเนี่ยไม่รู้สึกร้อนเลยค่ะ แถมห้องน้ำในห้องนอนใหญ่มีอ่างอาบน้ำให้ด้วยนะคะ เรียกได้ว่าจัดเต็มสุดๆไปเลย อย่างที่ฟ้าได้บอกไปช่วงต้นคลิปนะคะว่าตัวบ้านเนี่ยตั้งอยู่ในโครงการที่มีหาดส่วนตัว ซึ่งจากบ้านหลังนี้เนี่ยเดินไปทะเลก็เดินไปเพียงแค่ 200 เมตรเองค่ะ ช่วงเย็นๆก็จะมีลูกบ้านเดินมาเล่นทะเล หรือว่าบ้านไหนมีเรือมีเจ็ตสกีเรือคายักหรือว่าอุปกรณ์ที่ใช้เล่นกีฬาทางน้ำเนี่ยก็สามารถนำมาเล่นที่หาดได้เลยค่ะ นอกจากนี้ส่วนกลางก็จะมีพวกร้านอาหารมีฟิตเนสให้ด้วยนะคะ ครบครันมากๆ ซึ่งตัวโครงการก็ทำเลดีมากๆด้วยค่ะ ด้านหน้าโครงการอยู่ติดถนนสุขุมวิทเลย เดินทางสะดวกมากๆ จากกรุงเทพขับรถมาแค่1 ชั่วโมงครึ่งก็ถึงแล้วค่ะ หรือจะไปฝั่งตลาดหนองมน ฝั่งหาดบางแสน ก็สามารถขับรถไปแค่ 10-15 นาทีได้เลย นอกจากนี้ยังอยู่ใกล้เซเว่น แกร็บและไลน์แมนเข้าถึงนะคะ เหมาะซื้อเป็นบ้านตากอากาศหรือว่าอยู่เองก็ได้เลย หรือท่านไหนอยากปล่อยเช่าหลังนี้ก็ได้เรท 30,000 ถึง 35,000 เลยค่ะ น่าสนใจนะคะ เพราะว่าราคาก็ดีมากๆด้วย ถ้าสนใจก็สามารถมาชมบ้านจริงได้เลยนะคะ โดยนัดฟ้าล่วงหน้าอย่างน้อย 1 วันค่ะ โดยโทรมาได้ดังเบอร์ที่แนบหรือว่าแอดไลน์บ้านดีๆชลบุรีได้เลย สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe YouTube บ้านดีๆชลบุรี เพื่อที่จะได้ไม่พลาดอสังหาดีๆในอนาคต สำหรับวันนี้ฟ้าก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ